สบายดีนะพบกันตอนเสาร์วันนี้ก็จะเป็นตอนที่ห้ากันแล้วเนาะสำหรับน้องสือเนาะเพราะธุรกิจบุมีคําว่าบันเมนชูซึ่งใน,นตอนที่หนะ้านาะเพิ่กันได้ขึ้นมาข้อ,ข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 อเอาไว้ว่าจงอยาเป็นซีโอสันดานเหลวเนาะ <c oughs> คือซนะีโอเนาะจะเป็นผู้นําองค์กรถือว่าเป็นแม่ทัพใหญ่ในอ,องค์กรเนาะที่จะนําพาองค์กรไปสู่เป้าหมายที่ตั้งเอาไว้ดังนั้นเนาะถ้าว่าเป็นซีโออยู่แล้วสิ่งที่เขาบุกควรที่จะเ็นก็คือซีโอสันดานเหลวเนาะซึ่งซีโอสันดานเหลวนะั้นอ เป็นอะไรนอนจะทำแบาเบิ่าก,กันข้อที่ 1. เอาประโยชน์เป็นตัวนํา c e o แบบนี้ในแต่ละมือก็จะคกิดหาแต่โอกาสที่จะเอาประโยชน์ของตัวเองเพียงอย่างเดียวโดยบค่คคลนึงถึงผู้อื่นบ่ว่าจะเป็นองค์กรผู้ถือหุ้นหรือแม,ม้แต่ลูกค้าตัวอย่างการบริหารที่หาซองรับผลประโยชน์พิเศษการมีผลประโยชน์ถับซ้อนขัดแย้งซึ่งเบิ่งแต่ผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลัก ซึ่งก็มีดีกีแตกต่างกันออกไปการที่ CEO โเอาแต่จ้องถึงผลประโยชน์ของตัวเองเป็นหลักมักจะเป็นการทำลายบริษัทซึ่งสุดท้ายแล้วก็นำมาสู่การทำลายความมั่นคง,งของลูกจ้างหรือถ้าเป็นบริษัทจำกัดที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับลูกน้องหรือลูกจ้างจำนวนหลายแบบนี้ก็ยิ่งส่งผลกระทบให้กับคนทีนอ่อยู่ในองค์กรอย่างแน่นอนแต่จะก,กระทบหลายที่สุดก็คือบริษัทที่เป็นบริษัทมหาชนพอมีจำนวนผู้ถือหุ้นจำนวนหลายที่เข้ามาถือหุ้นในบริษัทเมื่อซ e o อที่มีความคิดนึกถึงแต่ตัวเอง สิ่งที่ผู้ถือหุ้นเช็ดก็คือจับตาเบิงเมื่อเห็นว่าซีโอเป็นภัยต่อองค์กรในที่สุดพวกเขาก็จะวมการโหวตให้ออกข้อที่ 2. เป็นคนบ่าอำนาจในนี้ก็คือบ่าอำนาจลินพักลินพวกเป็นคนสั่งการคนอื่นเพียงแต่ผู้เดียวและผู้อื่นก็ต้องเหตุตามคําสั่งอย่างเดียวเท่านั้นโดยคนเหล่านี้จะเอสนใจว่าพรรคพวกของพวกเขาเป็นคนแนวใดแถมคนเหล่านี้ก็ยังออมล้อมไปด้วยคนที่มีนิสัยบดีคือกันอีกถ้าเป็นแบบนี้พังแน่นอนเวลาหาบังองค์กร มันก็คือความเกี่ยวข้องกับคนหลายหลายฝ่ายไม่ว่าจะเป็นความเกี่ยวข้องระวางพนักง,งานหรือครอบครัวมีพี่มีน้องเข้ามาเกี่ยวข้องมีลูกค้าเข้ามาเกี่ยวข้องแต่เมื่อซีโอที่คิดจะกบกลัวเอาแต่ผลประโยชน์ของหาตัวเององค์กรก็จะไปตอบ่ได้อีกอย่างสิ่งที่พวกเขาจะเห็นก็คือเป็นการไปทําลายลูกค้าตัวอย่างสินค้าบุ่มีคุณภาพหรือใส่สารอันตรายเข้าไปในผลิตภัณฑ์นี่คือนิสัยที่ทํรลายทั้งองค์กรและผู้คนอื่นๆข้อที่3ลงตัวเอง ซีอที่คิดว่าตัวเองเก่งที่สุดอยู่คนเดียวคนแบบนี้บอสมาถเฮดเบียกเป็นทีมได้บอฟังคนอื่นพอมั่นใจในความผิดของตัวเองและมักจะตัดสินใจเฮดบางสิ่งบางอย่างด้วยตัวเองเสมอผู้เขียนได้ย้ำเอาไว้ว่าภัยก็ตามที่ลงตัวเองในลกยุคนี้หากสามารถบริหารเบียกได้เกินหกเดือนถือว่าเป็นคนเก่งที่สุดเพราะส่วนใหญ่แล้วจะจอดเสียก่อนแล้วผลเสียหายจากการลงตัวเองบอฟังบอเฮนฮุ้เพิเมเ่มเติมก็คือกันกันกบซีโอลงยยคเพราะสิ่งที่พวกเขาคิดและเหตุได้ทรงผลในอดีตที่ผ่านมา สิ่งในปัจจุบันมันได้เปลี่ยนไปแล้วและสิ่งที่น่ากังวลที่สุดก็คือคนเหล่านี้จะบ่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองพวกเขากลับคิดว่าสิ่งที่พวกเขาคิดเป็นสิ่งที่ปัจจุบันที่สุดแล้วยิ่งท่งเวลากรและหลังโควิดที่ผ่านมาโลกก็ขึ้นกับโลกคนละใบไปแล้วทาซีโอยังลงอยู่ในโลกเก่าความเสียหายก็จะเกิดขึ้นกับองค์กรและที่น่ายานกลัวที่สุดก็คือพนักงานเทดเวียกมาหลายปีและฝากชีวิตไว้กับบริษัทที่พวกเขาเสี่ยมันข้อที่ 4. แก้ปัญหาแบบพอให้แล้วหรืออธิบายง่ายๆก็คือ แกปัญหาแบบพอให้มันแล้วแกปัญหาสฉพาะหน้าเหตุคือกระบะโบมีปัญหาแต่กับโบหู้ถึงหากเงาคองปัญหาที่แท้จ,จริงแล้วคิดว่าที่แกนั้นมันคือการแกปัญหาไปแล้วตัวอย่างเช่นลูกค้าฟ้องเรื่องของการขนส่งซีโอก็เข้าไปอธิบายเข้าไปปลอบใจหรือขอโทษลูกค้าแล้วคิดว่าซัมนี้ก็จบแล้วเพราะคิดว่านั่นคือการแก้ไขปัญหา แต่ถ้้จริงแล้วเขาต้องลองเบิิงไปที่ระบบของเขาว่ามันมีข้อผิดพลาดอย่างใดเส้นสาเหตุของระบบสาเหตุของคนในองคอ์กรหรือสาเหตุมาจากซัพพลายเชนนี่คือสาเหตุในส่ิงของโครงสร้างที่ต้องเข้ามาแก้ไขแต่กับบรริหารการแก้ไขบางทีลูกน้องที่เขเ้เผิดเวียกนมเมื่อพวกเขาเห็นว่าผู้นําแก้ไขปัญหาแบบนี้พวกเขาก็จะกระโดดออกจากองคอ์กรเพราะว่าพวกเขาบม่มั่นใจในองคอ์กรซึ่งเมื่อคนเก่งออกจากองคอ์กรไปองคอ์กรก็จะประสบปัญหาที่ใหญ่กว่าเก่าอีก ซีโอที่เป็นแบบนี้ส่วนใหญ่จะบกเกิดกับซีโอที่เป็นเจ้าของแต่ส่วนใหญ่จะเกิดกับซีโอที่จ้างเข้ามาเพราะซีโอที่จ้างเข้ามาบ่ต้องการเสียอยอ่างเลยจากการคิดการตัดสินใจของตัวเองข้อที่ 5. บ่มีกาละเทศะซีโอที่พู้จากกาละเทศะเป็นพวกที่มักสร้างคะแนในิยมแบบผิดๆรวมทังเป็นคนประเภทสุบมือเปิบความบ่มีกาละเทศะคือแบบใดยกตัวอย่างเส้น พนักงานกำลังเฮดเรียกกันอย่างหนะักแต่ตัวเองกลับไปว่าโอ้อวดถึงความยิ่งใหญ่ของตัวเองในห้องประชุมแต่บบเคยมีไอเดียบบเคยสร้างกำลังใจหรือปลุกพลังให้พนักงานเดินหน้าเพื่ออัปเกรดตัวเองเพราะเอาแต่ว่าโอ้อวดถึงความสำเร็จของตัวเองกำไรที่ตัวเองได้หรือบางทีคนเหล่านี้ก็มักจะสร้างคะแนนนิยมแบบผิดๆเซนเป็นสายเปย์สายสปอร์ตเอาใจทุกคนโดยบบคิดที่จะแก้ไขพฤติก,กรรมของบุคคลที่อาจจะเป็นปัญหาขององค์กรหรือบางทีก็สุมมือเปิบเซน ผลงานอันนี้เป็นของลูกน้องเขาเป็นคนเฮ็ดทั้งหมดแต่ตัวเองกลับเอามาเป็นผลงานของตัวเองเวลาได้รับรางวัลตัวเองก็จะเป็นคนหับไปฝ่ายเดียวทั้งหมดซึ่งการเหตุแบบนี้คนที่เขาไม่เหตุเวียกน้ำก็จะเสียกำลังใจในการเหตุเวียกหรือตัวอย่างกับลูกค้าเวลาที่ลูกค้ารู้สึกเป็นทุกข์หรือผิดหวังจากการได้รับการบริการของเขาแต่ดันไปเ่าโอ้อวดเึงอานาคตให้ลูกค้าฟังแทนที่จะช่วยปรับอารมณ์หรือหักษาน้ำใจลูกค้าเซนอีกบกี่ปีข้างหน้าบริษัทของเขาก็จะมีมาตรฐานในการบริการแล้วลูกค้าจงให้ห่วงได้เลย เรื่องนี้บมมีปัญหาแน่นอนหากประกันวา่าดีขึ้นแน่นอนหรือปัญหาระดับชาติอย่างเหตุการณ์โควิด19บางประเทศผู้บริหารบู้จักกละเทศะแทนที่จะเว้าให้กำลังใจ บอกให้ประชาชนมั่นใจกับมาตรการในการแก้ไขปัญหาโควิดควมเดร้อนของประชาชนแต่กลับไปเบาถึงเรื่องจะไปดาวอังคารแบบนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่บูมุจักกาลาเทศะเรียงลําดับความสําคัญบเป็นและบอเข้าใจบุคคลในองค์กรเลยด้วยซ้ําบุคคลในองค์กรกําลังเดือร้อนอยู่องค์กรกาลังเจอปัญหาเรื่องนี้แต่กลับไปว่าอีกเรื่องแทนพอคิดว่าเป็นการปลอบประโลมใจหรือเอาเรื่องในอนาคตที่ยังบเกิดขึ้นมาเบาแทนโดยบอคำนึงถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในปัจจุบันแบบนี้ก็ถือว่าเป็นคนที่บูมจักกาลาเทศะคือเขาคือตัวเป็นแลบนอนสลับ ซึ่งตอนนี้ห้าเป็นการสรุปเอาไว้มี5้าหัวข้อก็คือสรุป5สันดานที่ซีโอควรมีอันที่1ึแล้วก็คือบอกเอาประโยชน์เข,ขาตัวเอง 2. องบ่เป็นคนหลหนาอำนาจสบรลงตัวเองสแก้ไขปัญหาแบบฉาบเวยหรือบ่มีกะละเทสะ